สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Patcharaporn Nukrathok ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 สารรอบตัวของเรา เรื่องการแยกสารผสม โดยการหยิบออก นะคะต่อไปคุณครูก็จะมีการทดลองเกี่ยวกับการหยิบออกมาให้นักเรียนได้ศึกษา พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปศึกษาเกี่ยวกับการทดลองการแยกสารโดยการหยิบออกกันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์ ในภาคเรียนที่ 2 นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องเกี่ยวกับสารรอบตัว ก่อนอื่นที่เราจะเรียนกันนะคะ เราจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวชี้วัดว่าในการเรียนในบทเรียนนี้ เราจะได้ความรู้อะไรบ้าง ในเรื่องนี้นะคะจะอธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารผสม โดยการหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็กดึงดูด การรินออก การกรอง และการตกตะกอนโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์รวมทั้งระบุวิธีแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการแยกสารนะคะ หลังจากนี้เราจะไป รับความรู้เกี่ยวกับการแยกสารกันเลยนะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ มีคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับการแยกสารผสมอยู่ 3 คำด้วยกันนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนลองฝึกอ่านตาม และออกเสียงตามนะคะ คำแรกนะคะ decantation แปลว่าการรินออก คำที่ 2 filtration แปลว่าการกรอง คำที่ 3 mixture แปลว่าสารผสมนะคะ นักเรียนลองออกเสียงตามนะคะ decantation filtration mixture การแยกสารผสมนะคะ สารที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป โดยสารผสมบางชนิดอาจมองเห็นผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ และสารผสมบางชนิดอาจมองเห็นไม่ผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน หากนักเรียนต้องการแยกสารชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะ ออกจากสารผสมเพื่อนำมาใช้ประโยชน์เพื่อการศึกษานะคะ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะมีวิธีการแยกสารผสมกันได้อย่างไรนะคะ นักเรียนดูภาพแรกเลยนะคะ ภาพแรกเป็นการใช้กระชอนร่อนแป้งนะคะ วิธีการเนี้ยเราจะเห็นส่วนใหญ่ใช้วิธีในการร่อนแป้งเพื่อทำเค้กนะคะ เพื่อให้แป้งเนี่ยมีขนาดเล็กลง มีความละเอียดเบา เพราะฉะนั้นเนื้อของแป้งที่ ทำเป็นตัวเค้กออกมาแล้วเนี่ยจะมีความเนียนนุ่มนะคะ ส่วนภาพที่2จะเป็นภาพการใช้ตะแกรงนะคะร่อนเมล็ดกาแฟ ก็จะเป็นการคัดขนาดคุณภาพของเมล็ดกาแฟที่มีเมล็ดเล็กเมล็ดใหญ่นะคะ ต่อไปภาพที่3ก็จะเป็นการใช้แม่เหล็กดึงดูดออกจากขยะ วิธีการนี้จะช่วยให้คัดแยกขยะได้ง่าย สามารถแยกขยะ ที่ มีหลากหลายประเภทออกจากกันได้ เช่นพวกเหล็กพลาสติกนะคะ อันที่เป็นเหล็กเนี่ยก็จะถูกดึงดูดออกมานะคะ ต่อไปภาพ ต่อไปก็จะเป็นการใช้ กระชอนกรองกาแฟกากชากาแฟพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้ ได้แต่น้ำนะคะที่ ไม่มีกากติดมาด้วยทำให้สะดวกในการดื่มนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายก็จะเป็นการใช้เครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำเนี่ย จะสามารถ แยกกลิ่นแยกสีนะคะ แต่ยังไม่สามารถแยกรสชาติได้นะคะ ก็แต่เป็นการกรองเพื่อที่ให้น้ำเนี่ยสะอาดขึ้นนะคะ แต่วิธีการทำให้น้ำสะอาดขึ้น เราก็ต้องนำไปต้มอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งครูคิดว่าเรื่องพวกนี้นักเรียนพบเห็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะทำให้นักเรียนเรียนรู้บทเรียนเรื่องนี้ได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนสามารถแยกสารผสมในชีวิตประจำวันได้หรือไม่อย่างไรคะ แล้วทำไมเราต้องแยกสารผสมต่างๆด้วยวิธีการที่แตกต่างกันนะคะ แล้วนอกจากนี้การแยกสารผสมเนี่ยมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้าง เรามาดูภาพประกอบกันเลยนะคะ ภาพประกอบแรกนะคะเป็นภาพน้ำเชื่อม ภาพที่2จะเป็นภาพน้ำจิ้มไก่ และภาพที่3จะเป็นภาพน้ำเกลือ ทั้ง3ภาพนี้เป็นสารผสมนะคะ แต่ว่าเป็นสารผสมชนิดไหน เราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ชนิดของสารผสมกันก่อนนะคะ ชนิดของสารผสมเนี่ยมีอยู่2ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกก็คือสารเนื้อเดียวนะคะ สารเนื้อเดียวเนี่ยเป็นสารที่มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันชัดเจน อาจจะเป็นสารบริสุทธิ์ เช่นน้ำกลั่น หรืออาจจะเป็นสารละลาย เช่น น้ำเกลือ น้ำเชื่อม น้ำโซดา นะคะ ส่วนสารเนื้อผสมเนี่ยคือสารที่ผสมกันแล้วไม่มีการละลายเกิดขึ้น ยังคงมองเห็นสารชนิดเดิมอยู่ ไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกัน หรือว่าแยกส่วนกัน และไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เช่น สลัดผัก ข้าวสารปนกรวด ควันดำในอากาศ เพราะฉะนั้นทั้ง3ภาพนี้เราสามารถแยกได้แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำเชื่อมเนี่ยจัดว่าเป็นสารผสมประเภทสารเนื้อเดียวนะคะ ส่วนภาพที่2น้ำจิ้มไก่จัดเป็นสารเนื้อผสมประเภทสารเนื้อผสมนะคะ ส่วนภาพที่3น้ำเกลือ จัดเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ นักเรียนตอบถูกกันไหมคะ การแยกสารผสมเพื่อนำมาศึกษาองค์ประกอบของสาร เราจำเป็นต้องทราบสมบัติของสารที่เป็นองค์ประกอบของสารนั้นๆ และต้องเลือกวิธีใช้ในการแยกที่ถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งการแยกสารมีหลายวิธีด้วยกันนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการหยิบออกนะคะ การหยิบออกเนี่ยเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งกับของแข็งที่มีขนาด แตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยของแข็งนั้นจะมีขนาดใหญ่พอที่จะใช้มือหยิบหรือว่าเขี่ยออก หรือใช้อุปกรณ์อื่นๆมาช่วย เช่นอาจจะใช้ตะเกียบคีบนะคะ หรือว่าใช้ที่คีบนะคะ อย่างตัวอย่างนี้เป็นการแยกสารด้วยการหยิบออก โดยการแยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสารนะคะ จากภาพนะคะก็จะเป็นการแยกตัวอย่างสารประกอบด้วยวิธีการหยิบออกนะคะ ภาพแรกเป็นภาพการหยิบหินกรวดออกจากเมล็ดถั่วนะคะ ส่วนภาพที่2จะเป็นการหยิบเมล็ดพันธุ์ถั่วชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วลิสงนะคะ แยกออกจากกันให้เป็นประเภท จะเห็นได้ว่าการหยิบของแข็งที่ผสมกันอยู่ที่มีลักษณะเป็นก้อนโตเนี่ยจะใช้วิธีการหยิบออกได้ทีละชิ้นนะคะ เรามาสรุปความรู้เรื่องการแยกสารผสมด้วยวิธีการหยิบออกกันเลยนะคะ สรุปสั้นๆง่ายๆให้นักเรียนเข้าใจเลยนะคะ การหยิบออกเป็นการแยกของแข็งออกจากของแข็งที่มีสี รูปร่าง ขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้ว นักเรียนสามารถไปทำใบความรู้นะคะ ที่1เรื่องการหยิบออกกันได้เลยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัด คุณครูก็จะให้นักเรียนยกตัวอย่างการแยกสารผสมใน คุณครูขออภัยนะคะเพราะคุณครูพิมพ์คำว่าผสมเพิ่มไปอีกนะคะก็คือให้นักเรียนยกตัวอย่างการแยกสารผสมในชีวิตประจำวันโดยใช้การหยิบออก มา2ตัวอย่างลงไปในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะให้นักเรียนยกตัวอย่างการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งกับของแข็งโดยการหยิบออกให้นักเรียนยกตัวอย่างมา2อย่างนะคะ2ตัวอย่างลงไปในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ทำเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมนะคะถ่ายรูปงานที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วลงเข้าไปในกลุ่มไลน์วิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ